เอมมี่คะวันนี้เดินทางมาปอทเกิดอะไรขึ้นคะ
ค่ะ ก็มีคนปลอมไลน์อีกแล้วเรียกว่าอีกแล้วดีกว่า
อืมอืม
ก็แค่สงสัยว่าทำไมต้องเป็นเอมมี่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าครั้งนี้คือเขามาแบบขู่
อืม อืม
ทุกครั้งเราจะปล่อยผ่านตลอดเออช่างมันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เขาขู่ว่ากูจะปล่อยคลิปมึงนะ
อืม
แต่คือตอนแรกอะเราไม่ได้คิดอะไรเพราะเขามาแบบมาเป็นพูดเป็นผู้หญิงอะ
อืม
พี่เอมมี่รู้เรื่องพี่เอมมี่หรือยังคะ
อืม
เป็นใครใครก็ต้องอยากรู้เนาะเพราะว่าที่ผ่านมาเหมือนเอมมี่สู้กับอะไรมาทุกอย่างแล้วมันไม่มีข่าวเสียๆแล้วแล้วเราก็ไม่ได้ไปทำอะไรที่มันไม่ดีแล้ว
อืม อืม อืม
ไม่ใช่ว่าที่ผ่านมาเราทำอะไรไม่ดีนะแต่คือ
อืม
ทำอะไรมันก็ผิดไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขาบอกว่าหนูรู้สึกว่าหนูทนไม่ไหวแล้วหนูต้องบอกพี่ให้พี่รู้ว่าคนรอบข้างของพี่จริงๆแล้วเป็นยังไงอ้าว
อืม อืม
เราก็กลัวเพราะจริงๆเพื่อนก็ไม่ได้มีเยอะมากมายเพื่อนที่สนิทสนิทอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบเฮ้ยใครอ่ะ
อืม
จะเป็นคนในครอบครัวเราเหรอเขาคงไม่มีใครหักหลังเรามั้งในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็บอกว่าพอหนูพูดเสร็จใช่ไหมหนูก็บอกขอบพระคุณมากนะคะที่จะบอกอ่าฮะขอบพระคุณจริงๆเขาก็คอมาเลย แล้วเขาก็โชว์เล็กๆของเขาดำๆนั่นนะคะ
อื
อือหือก็จริงๆโมโหที่แบบว่า
ม
มีแค่นั้นอย่ามาโชว์ดีกว่าไม่ใช่ <laughs> พูดเล่นอ่าฮะก็
ที่เขาบอกว่าปล่อยคลิปนี้คลิปอะไรอะคะ
หนูก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าจริงๆที่ผ่านมาเราไม่เคยถ่ายคลิปตั้งแต่มีแฟนเราก็ไม่เคยถ่ายคลิปก็มีคนเดียวก็คือตอนนั้นก็คือคบกับฮาวเวิร์ดเราก็ไม่ได้ถ่ายคลิปอยู่แล้วอะค่ะ
อืม อืม
อือหือนอกจากเขาจะตัดต่อแล้วแกล้งเอมี่มากกว่า
อ่ะแล้วเรากลัวทำไมตอนนั้น
คือมันไม่ได้กลัวค่ะมันแค่มีความรู้สึกว่าทำไมต้องขู่แบบนี้
อืม
เราแค่อยากรู้ว่าเอมมี่ไปทำอะไรให้คุณนักหนา
อืม
คือไปฆ่าพ่อฆ่าแม่อะไรพวกคุณหรออะไรเงี้ยหรือไปแย่งผัวใครหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็คิดไปต่างๆนานาคือ
อืม อืม
ทำไมต้องเป็นเรา
แต่เอาจริงๆคือไม่เคยถ่ายคลิปเลยแน่นอน
ไม่เคยถ่ายคลิปค่ะมันก็มีแค่สมัยก่อนอย่างที่เอมมี่ก็ออกมายอมรับแล้วว่าโอเคเอมมี่เคยเล่น erotic จริง
อือหือ
อืม
คือเอมมี่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะตัดต่อไอของเอมมี่มาทำอะไรที่มันไม่ดีไหมซึ่งสมัยนี้คือไม่ว่าจะเป็นโซเชียลแล้วกล้องมันก็พัฒนาเหลือเกิน
อืม
ซึ่งมันเนียนกันมากจนแบบจากเราไม่ใช่คนผิดมันก็กลายเป็นคนผิดอะไรอย่างเงี้ยนึกภาพออกไหมเอมมี่ก็คิดไปหมดอะแล้วลูกก็ยิ่งโตขึ้นโตขึ้นแล้วโซเชียลมันแบบเหมือนมันกำลังจะทำร้ายเราอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เลยมีความรู้สึกว่าวันนี้ที่มาเอมมี่ไม่ได้มาปกป้องแค่ตัวเองล่าสุดเลื่อนเจอข่าวพี่เป็กกี้ด้วย
อืม
พี่เป็กกี้ก็เจอเหมือนกันพวกเกรียนพวกที่แบบเนี้ยคือเอมมี่เจอเยอะเลยมีความรู้สึกว่าเห็นพวกเราเป็นตัวตลกเหรอ
อืม
แต่เรามั่นใจเนาะว่าไม่มีคลิปของเราหลุดออกมาแน่นอน
ไม่มีคลิปจะถ่ายทำไมอ่ะมัน
อืม
ตั้งถ่ายมันไม่สวยอ่ะต้องให้คนถ่ายให้มันถึงจะสวยนะคะเอมมี่เลยมีความรู้สึกว่ามัน
สมมุติว่ามีคลิปหลุดออกมาเนี่ยก็ยืนยันว่าไม่ใช่เรา
ไม่ใช่หนูหนูจำหน้าอกหนูได้หนูจำทุกอย่างของหนูได้
อืม อืม
อือหือ
อ่าฮะหนูจำอะไรที่เป็นของหนูได้แล้วหนูก็เชื่อว่าผู้ชายที่คบกับหนูก็จำของหนูได้
อืม อืมอย่างคนที่เขาไลน์มาคอมานี่คือเราไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว
อ่าฮะ ไม่รู้จักเลยค่ะไม่รู้จักค
แล้วเขาเอาไลน์เรามาได้ไง
ือตอนที่เอมมี่แย่ๆขายของ
อืม
เราเห็นว่าเอ้ยจริงๆแล้วดารามันเข้าถึงยากแต่เราอะถ้าเกิดว่าเขาได้รู้จักเราจริงๆได้คุยกับเราเขาก็อาจจะเมตตาเราและอุดหนุนเราก็ได้คุยกับเราจริงๆก็เลยทิ้งไลน์ตัวเองไว้
อืม
อื
ID
อืม
ม
ตัวเองค่ะอ่าฮะก็เลยทิ้ง
อืม
ID ตัวเองเอาไว้ มันก็ add กันมาเรื่อยๆมัน add เยอะมากนะแต่มันไม่มีใครขู่แบบเนี้ย
อืม อืม
อ่ะฮะแล้วทีนี้เสร็จปุ๊บที่น่ากลัวไปมากกว่านั้นจะกลับหรือยังอ่ะอ้าว
อืม
ตกใจเลย
อืม
คือรู้ได้ยังไงเพราะตอนนั้นเอมมี่ไปนั่งดื่มกับแม่แม่พาไปกับน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนคือเอมมี่ก็เหนื่อยมาเยอะอะแล้วเอมมี่ก็ไปอยู่ต่างจังหวัดกับแม่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเอ้าเหมือนเขารู้เหมือนเขาอยู่แถวเนี้ย
อืม อืม
ทำไมมันเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัย แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวกูส่งลิงก์ให้นะ
อืม
เดี๋ยวส่งลิงก์ให้
ลิงก์อะไรคะ
ไม่รู้ค่ะเขาพูดแค่นี้แล้วเขาก็โทรมาแล้วเขาก็พิมพ์มาว่าตอนที่หลังจากที่เขาโชว์ของลับเขาเสร็จแล้วอะเขาก็บอกว่าหวังว่าคงจำได้นะ
อืม
อืม
มันก็เลยแบบเฮ้ยอะไรอะ
อืม
คือนะตอนนี้มันอย่างที่บอกคนเริ่มเอาของมาวางไว้หน้าบ้านเอมมี่สังเกตไหมคะที่เอมมี่โพสต์เริ่มมีคนเอาของมาวางหน้าบ้านเริ่มมีของใช้ของกินอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆน่าจะวางรถสปอร์ตให้เอมมี่สักคันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือณตอนนี้ลำบากเดือดร้อนจริงๆคือหนูก็แค่มองว่าเฮ้ยเหมือนเราเริ่มไม่ปลอดภัย
อืม อืม
คือมันมีคนบางคนที่เขาชอบเราแล้วเราไม่เล่นด้วยหนูก็บอกว่านะไอ้ตรงนั้นมันไม่ได้อยู่ในตุ่มที่จะให้ใครมาเอาก็ได้
อืม
อืม
อ่าฮะหนูก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าก็เลยกลัว
ช่วงนี้ใช้ชีวิตอย่างหวาดระแวงไหมคะ
กลัวมากก็นั่งอยู่กับน้องเนี่ยต้องเดินเข้าเดินออกกับร้านแม่ก็แบบอะไรกันบอกมีคนปลอมไลน์หนู คือตอนแรกเขามาเขาใช้รูปสติ๊ด แล้วมันเป็นตุ๊กตาที่เอมี่ชอบสติ๊ด
อืม
เพราะมันเป็นของขวัญวันเกิดที่ฮาวเวิร์ดให้กับเอมี่ซึ่งมันตัวใหญ่มากแล้วมันเป็นสติ๊ดตัวนั้นอะแล้วมาเฮ้ย แล้วเอมี่ก็ตกใจแล้วก็เริ่มเปลี่ยนเป็นรูปไทม์ไลน์เอมี่ที่ถ่ายที่เกาหลี
อืม
อ่ะฮะแล้วเขาก็ลบอันเก่าของเขาออกไปหมดซึ่งเอมี่ cap ไว้หมดแล้วค่ะ
อืม
ซึ่งเหมือนไลน์นั้นเพิ่งจะทำได้ประมาณ3วันเหมือนมีการเล่นเกมให้มีการอัปเดตตรงหน้าไทม์ไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากนั้นก็เปลี่ยนจากตรงนั้นลบออกไปหมดไม่เหลืออะไรแล้วก็เปลี่ยนภาพ home เป็นสีดำเอมี่ก็เลยฝากไลน์ไว้กับเพื่อนๆพี่ทนายมั่งพี่กลุ่ม
อืม
DSI มั่งอะไรเงี้ยคือทุกคนคุยเขามี add หาทุกคนด้วยนะแล้วเอมี่ก็ให้ทุกคน add ไว้แล้วเขาก็ทักไปพี่จ๋าพี่จ๋าว่ายังไงคะแล้วก็โทรค่ะ
อื
แล้วก็มีการโทรแล้วเหมือนของเขารู้ว่าเอมี่จะต้องมาที่นี่วันนี้
ม
เขาลบไลน์ไปเมื่อตอน 2 ทุ่มกว่า
เหมือนทุกอย่างคือเขาเหมือนรู้ว่าเราทำอะไรอยู่
อืม เออ
ใช่เหมือนเขารู้ความเคลื่อนไหวเอมี่หมดเลย
เขาเป็นคนใกล้ตัวไหมคะพี่เอมมี่สงสัยใครไหม
หนูไม่ได้สงสัยใครนะคือหนูคิดว่าเราก็ไม่ได้ทำร้ายใครอ่ะทำไมเขาถึงจะมาทำร้ายเราอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขารู้เรื่องของเราละเอียดมาก
ใช่ค่ะ คือเอมี่งงตั้งแต่จะกลับยังอ่ะหนูก็เฮ้ย ก็ตกใจละเฮ้ยทำไมรู้ว่าเราอยู่ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือมันแบบเหมือนไม่ว่าจะไปไหนก็คือต้องมองซ้ายมองขวาแต่ทุกวันนี้เป็นห่วงลูกมากกว่าเพราะว่าเหมือนมันมีแฟนคลับที่เขา บ้า crazy จื้อหลิงมาก
อืม
แล้วช่วงนี้เหมือนจื้อหลิงเขาโตเป็นสาวแล้วก็เหมือนเขาสวยขึ้นมากแบบเอมมี่ก็ดูมันผิดหูผิดตาจากที่แม่จากที่เราเลี้ยงอะเนาะ
อืม อืม
เขาก็เหมือนมีแฟนคลับที่คุยกับเขาตลอดแล้วน้องสาวเอมมี่เนี่ยจับได้ เราก็ให้บล็อกคือกลัวไปหมดอะค่ะตอนนี้แล้วก็ลูกชายก็โตเป็นหนุ่มขึ้นแล้วมันก่อนหน้านี้มีคนปลอมเป็นลูกชายเอมมี่มันก็เลยเหมือนแบบทำไมครอบครัวเราถึงโดนหมดเลยลูกเอมมี่ก็โดนทั้งลูกสาวลูกชายแล้วลูกชายคือเขาโตเป็นหนุ่มแล้วอะแล้วด้วยหน้าตาเขาคือเขาหล่อมาก ลูกสาวเราก็หน้าตาสวยมากแล้วทำไมถึงโดนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเลยมีความรู้สึกเราเริ่มเป็นห่วงลูกมากกว่าก็ถ้าจะทำอะไรทำหนูดีกว่าอย่าทำลูก
อืมหลังจากที่เขาวิดีโอคอลหรือว่าส่งของลับอะไรมาหลังจากนั้นเขามีติดต่ออะไรเรามาอีกไหมคะ
ก็มีค่ะก็มีโทรเขาโทรมาเหมือนเขาแบบจะโทรหาเอมมี่ตอนไหนก็ได้แต่เวลานอนเอมมี่จะบล็อก
อืม
เอมมี่ก็คือเหมือนล่อเขาจนกว่าเอมมี่จะได้มาบนที่เนี้ยวันนี้แต่สุดท้ายเขาลบไปก่อนเพราะว่าถ้า add จาก ID อ่ะมันตามตัวยากแต่เอมมี่เชื่อว่าตำรวจไทยเก่งช่วยหน่อยเพราะว่าอยากให้ปกป้องศิลปินหรือดาราไทยหน่อยคือมันไม่ได้โดนเยอะแต่เอมมี่ดีใจด้วยกับเหมือนตอนที่เฮียโรเบิร์ตเสียก็เกรียนก็จับได้ถึงบ้านเลยเอมมี่อยากให้เจอแบบนั้นบ้างเหมือนพี่เป็กกี้เจอคือพวกเราไม่ได้เป็นตัวตลกแต่พวกคุณบอกว่าเราคือศิลปินคือดาราพวกเราสร้างความสุขให้พวกคุณไม่ใช่หรอให้เกียรติกันนิดนึงถ้าจะไม่ให้เกียรติเราเลยก็ให้เห็นแก่พ่อแม่คุณที่เขาเลี้ยงมาเนาะก็หรือไม่ก็แบบถ้าคุณพ่อคุณแม่ยังไม่รู้ว่าลูกตัวเองเป็นโรคจิตไหมพาไปตรวจหรือรักษาดีกว่า
อืม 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 อืมจากนี้เราจะดำเนินการให้ถึงที่สุดไหมคะหรือว่ายังไง
ก็หนูเอาหลักฐานมาหมดแล้วหนูก็ให้น้องเลขาแล้วโทรหาเลขาหนูด้วยนะ
อืม
สุดท้ายพี่มันลบไลน์ไปแล้วอ้าว
อืม
แต่หนูอยากให้ทุกคนแบบไม่ว่าจะเป็นศิลปินไทยดาราไทยจะเพิ่งมีชื่อเสียงหรืออะไรก็แล้วแต่ให้ระวังตัวให้มากที่สุดเพราะเหมือนเอมมี่โดนถูกหนูโดนถูกคุกคามทางเพศเยอะมาก
อืม
ไม่ว่าหนูจะมา บวชชีหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่หนูก็โดนตลอดจะแต่งตัวยังไงแบบปิดคอจนหนูรู้สึกว่าอ่ะฉันจะเป็นตัวของฉันละ มันก็ทำอะไรมันก็โดนตลอดเลยมีความรู้สึกว่าครอบครัวเราไม่ได้ทำร้ายใครนะ
อืม
แล้วครอบครัวเราช่วยเหลือคนอื่นด้วยซ้ำทำไมถึงแบบถึงแกล้งเราจังทำไมถึงประป่วนประสาทเราจังอะไรเงี้ยถ้าจะทำกับเอมมี่ให้เห็นหน้าเลยตาต่อตาฟันต่อฟัน อย่าแบบนี้หมารอบกัดเอมมี่เรียกว่ามันไม่แมน
อืม
นะคะ
ถ้าคนที่ปลอมไลน์ฟังอยู่อะอยากจะบอกอะไรเขาไหม
แบบเป็นพี่เป็นโรคจิตหรือเปล่าถ้าพี่เป็นโรคจิตหนูแนะนำให้พี่รักษาดีกว่าเพราะอะไรรู้ปะหลักถ้าคนเป็นโรคจิตมันไม่ได้คิดที่จะทำร้ายแต่แค่คนอื่นนะ
อืม
คนในครอบครัวคุณด้วย ฆ่าพ่อฆ่าแม่ก็มีนะเพราะฉะนั้นเป็นห่วง แล้วก็อย่าทำแบบนี้เลยคือแบบเราไม่ได้ไปทำร้ายคุณอะถ้าคุณคิดว่าเราเป็นผู้หญิงที่คุณติดตามก็ให้เกียรติเราหน่อยเพราะเราก็ไม่เคยทำร้ายใครอยู่แล้วคือหนูอยู่มานี่จะ20 ปีแล้วอะหนูก็ไม่ได้ทำร้ายใครหนูก็เป็นของหนูแบบเนี้ยอ่าฮะคือไม่ว่าหนูจะทำอะไรแต่งตัวแบบไหนเหมือนมันโดนหมดแต่ณวันนี้เหมือนเอมมี่ออกมาขอเป็นตัวแทนพี่ๆศิลปินทุกคนละกันว่า ให้เราช่วยปกป้องศิลปินคนอื่นๆกันหน่อยคือทุกคนเขาทำงานหนักนะเขามอบความสุขให้กับพวกคุณนะก็อย่าเกรียนกับพวกเขานักเลยอย่าทำร้ายศิลปินดารานักเลยเพราะว่าเราไม่ได้เป็นตัวตลก เราก็เป็นคนคนหนึ่งที่ทำมาอาชีพแต่ซึ่งแค่สายอาชีพมันต่างกันแค่นั้นเองแล้วพวกเราแค่อยู่ในหน้าสื่อแค่นั้นเองพวกเราไม่ได้ไปทำร้ายคุณอะแต่พวกคุณจะเกลียดจะอะไรถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องติดตามกันดีกว่าเนาะไม่ต้องมาเม้นไม่ต้องมาด่าให้มันแบบคนที่มาเม้นเกลียนอะถึงหน้าบ้านแน่นอน เพราะเดี๋ยวนี้เอมมี่เชื่อตำรวจไทยเก่ง และแบบคือเอมมี่เห็นเคสของพี่บอลเชิญยิ้มอะถึงบ้านตลอดจับได้ตลอดคือหยุดเถอะเอมมี่มองว่ามันเราไม่ได้เป็นตัวตลกเราไม่ได้ทำร้ายคุณไม่ชอบก็แค่ไม่ต้องติดตามกันแค่นั้นเอง
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ